การตั้งแผงขายของและการ craft อุปกรณ์สีทอง การหาวัตถุดิบในการผลิตเราจะสามารถทำได้อย่างไร สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Yulgang: จุติยุทธภพเลือดใหม่ ตัวช่วยสำคัญสำหรับคอเกมสายฟาร์ม UgPhone UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถเล่นปล่อยบอท auto farm ได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ และราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็นตัว GVIP ซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 2 บาทเท่านั้น แต่ตัว GVIP เขาจะมีประสิทธิภาพการใช้งานที่ดีมากยิ่งขึ้น ยังไงผมก็แนะนำให้ดาวน์โหลดมาใช้กันดูนะครับสำหรับ UgPhone ซึ่งเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะ เพื่อเอาส่วนลด 20 บาทต่อครั้ง คอเกมสายฟาร์มปล่อยบอทไม่ควรพลาด UgPhone โดยพื้นฐานของแต่ละอย่างเราสามารถทำการตั้งแผงขายได้ ยิ่งถ้าเรามี buff เหรียญยุทธเป็นแบบรายสัปดาห์ เวลานั้นถ้าเราตีพวกบอสหรือ monster ระดับ elite เขาจะ drop วัสดุที่ไม่ผูกมัด ซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับ อยากจะแนะนำมาก ส่วนถ้าสายฟรีอาจจะต้องรอลุ้นจากการเปิดกล่องเปิดหีบ เพื่อให้ได้อุปกรณ์สีทอง หรือหลายๆ คนอาจจะเรียกเป็นอุปกรณ์สีส้มนะครับแบบนี้ อันนี้ก็อาจจะมีมูลค่าเล็กน้อย ขึ้นอยู่กับว่าเซิร์ฟนั้นมีความต้องการขนาดไหนในสายอาชีพนั้นๆ ก็อาจจะขายได้ทั้งเป็นแบบเหรียญยุทธหรือจะขายเป็นหยวนเปาก็ได้ ค่าเงินของเขาก็จะมีหลายแบบนะครับ ยิ่งถ้าเราดวงดีอาจจะได้สร้อยสีแดงมาแบบนี้ก็จะมีมูลค่าค่อนข้างสูง แต่ยิ่งของอุปกรณ์เลเวลสูงเท่าไหร่ และเป็นสีแดงในกรณีที่เรา drop ได้มาหลักๆเลยก็คือเปิดหีบได้มานั่นแหละ แล้วไปทำออฟให้เรียบร้อย ส่วนมากก็จะขายได้ถึงแม้ว่าราคาจะไม่ได้สูงมาก ส่วนถ้าเป็นของสีม่วงก็ขายได้เช่นกันนะครับ แต่ในส่วนของอุปกรณ์เนี่ยส่วนมากคนก็จะไปใช้ของ craft หรือของผลิต เราสามารถเลือกรายการผลิตไม่ว่าจะเป็นอาวุธชุดหรือยุทธภัณฑ์ได้นะครับ แต่เขาก็จะมีพวกอาวุธยุทธภัณฑ์อยู่ เพราะในช่วง 50 การที่เราทำชุดพัฒนา 2 เกรดเทพ ก็จะมีทั้งพลังป้องกันและพลังชีวิตไปทำออฟมาใส่หน่อย ก็จะสามารถยืนมอนได้แบบง่ายๆนะครับเขาก็จะมีหลายอย่างที่เราสามารถ craft ได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นเกราะออนเกราะเทพปลอกแขนอธรรม ยิ่งถ้าเราตีบวก7ได้นะสบาย แต่เดี๋ยวให้ดูเมนูการตั้งแผงขายกันก่อนนะครับ เมนูการตั้งแผงขายจะเปิดปลดล็อกตอนเลเวล35 เราสามารถเลือกจุดที่เราจะวางตั้งแผงขายได้ จะเป็นจุดไหนก็ได้ เพราะคนไม่ต้องเดินเข้าไปถึงแผง ก็จะสามารถเปิดหน้าเมนูแผงได้จากการตั้งแผงนี่แหละเปิดหน้าไปนะครับ อาจจะเจอของเราโดยที่ไม่ต้องเดินหา แต่ถ้าเราอยากจะตั้งแบบเดินหา อาจจะเลือกทำเลดีๆหน่อย แล้วก็กดวางขายจากตรงนี้ทำการใส่ชื่อร้านคลองเกลือเกลือ แล้วก็กดวางขายแบบนี้เราก็จะได้ร้านค้ามาแล้ว จากนั้นเนี่ยเราทำการเอาของมาโยนใส่ สมมติว่าผมจะขายของปลอกแขนสีม่วงอันนี้ละกัน เป็นปลอกแขนเลเวล50 ของที่ขายได้ต้องไม่ติดล็อกนะครับ ต้องไม่มีล็อกแบบนี้ ต้องแบบล้นๆแบบเนี้ยเราถึงจะสามารถเอาไปตั้งร้านค้าขายได้นะครับเนี่ยได้ทุกอันได้ทุกอย่าง แต่จะขายออกหรือเปล่านั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะในกรณีตั้งปลอกแขนไป เราเลือกได้นะครับว่าเราจะตั้งเป็นเหรียญยุทธภัณฑ์หรือหยวนเปา ในกรณีที่ตั้งหยวนเปาก็เลือกจำนวน และก็ใส่ราคาให้เรียบร้อย ผมจะใส่สัก 20 หยวนเปาละกัน การที่เราขายเป็นเหรียญยุทธภัณฑ์จะโดนหักภาษี 10%ส่วนถ้าเราขายเป็นหยวนเปาจะโดนหักภาษี 5% ในกรณีที่เราตั้งไปสัก 1,000 ก็จะเหลือแค่ 950 ส่วนถ้าเราตั้งเป็นเหรียญยุทธภพถ้าเราตั้ง 1,000 ก็จะเหลือ 900 อะไรประมาณนี้เราใส่ราคาใหม่แล้วก็กดทำการวางขายแบบนี้นะครับเป็นหยวนเป้าในกรณีที่ตั้งขายนะอย่างที่เกิดว่าของส่วนมากเนี่ยจะทำการขายได้แต่อะไรจะขายออกบ้างล่ะของที่ขายออกนะครับโดยพื้นฐานแล้วก็จะมีพวกของสีส้มตามสายอาชีพยิ่งเป็นคลาสยอดนิยมที่คนเล่นด้วยแล้วก็จะเป็นดาบอาธรรมดาบธรรมะทวนอาธรรมทวนธรรมะธนูอาธรรมธนูธรรมะไม้เท้ากระดูกมังกรของธรรมะและอาธรรมอะไรพวกนี้แต่ราคาจะไม่ได้สูงมากนะครับถ้าเป็นของพวกนี้โดยพื้นฐานแล้วในราคาของยุทธภัณฑ์ก็จะอยู่ประมาณ 30,000 ถึง 50,000 เหรียญยุทธภัณฑ์ของเซิร์ฟเวอร์นั้นๆถ้าอยากขายง่ายหน่อยก็ตั้ง 30,000 ขายช้าหน่อยก็ตั้ง 50,000 ราคาส่วนมากจะไม่ได้ตายตัวนะครับขึ้นอยู่กับความพึงพอใจแต่ในกรณีที่เราทำออฟไปเรียบร้อยยัดหินแล้วหินเนี่ยก็จะเป็นโจมตีกังฟูต้องเป็นโจมตีกังฟูทั้ง4ออฟอย่างน้อยสัก 14% ขึ้นไปแต่ถ้าหาหิน 20% บวกขึ้นไปได้อันนั้นเก็บไว้ก่อนนะครับอย่าไปทำการยัดขายเป็นหินเลยน่าจะดีกว่าเราต้องหาเป็นโจมตีกังฟูนะครับโจมตีกังฟูก็คือโจมตีวิชาโดยส่วนมากถ้าเป็นโจมตีกังฟูและเป็น 10% ขึ้นไปราคาก็จะอยู่ประมาณ50หยวนเปาถ้าเราขายเป็นหยวนเปายิ่งถ้า 20% ราคาบางทีบางเซิร์ฟอาจจะกระโดดไป100กว่าหยวนเปาส่วนถ้ายุทธภัณฑ์ก็ไปตีเอาในกรณีที่เราทำออฟได้ทั้ง4ออฟต่อให้เป็นอุปกรณ์เลเวล35ก็จะมีราคาที่สูงมากๆเดี๋ยวถ้าตีสักบวก5หรือบวก7ขึ้นไปได้นะครับแล้วมี4ออฟอย่าง 15% ขึ้นไปเนี่ยณตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 3,000 กันเลยทีเดียวนะครับ 3,000 บาทนะแต่แน่นอนกว่าจะทำออฟติดแต่ละชิ้นจะหมดเยอะมากๆนะครับเช่นเดียวกันถ้าเป็นหินสีเขียวหินที่มีขายได้นะตอนนี้นะครับก็จะมีหินป้องกันพวกป้องกัน5ป้องกัน6ถ้าไม่ติดล็อกเราสามารถเอาไปตั้งวางแผนให้ผู้คนได้นะครับหรือจะเป็นพวกกังฟูหลังๆเนี่ยก็จะมีคนใช้เวลาเขาไปบวกเขาไปตีกันแต่กังฟูต้องแต้ม20ขึ้นไปนะครับส่วนราคาแล้วแต่เซิร์ฟนั้นต้องไปดูที่ตลาดเพราะมันจะไม่เท่ากันเราต้องค่อยๆเดินไปส่องฉะนั้นอย่าไปตีเล่นอย่าไปย่อยทิ้งอันไหนเก็บได้เราก็อาจจะต้องเก็บไว้ก่อนหรืออันไหนขายได้เราก็ควรจะต้องตั้งวางไว้ก่อนนะครับแล้วก็เปิดไว้อย่างนี้ซึ่งร้านค้าเราสามารถตั้งแผงได้ถึง12ชั่วโมงด้วยกันนะเช่นเดียวกันนะครับในกรณีที่เราจะตั้งแผนการผลิตเราสามารถวางแผนเพื่อให้คนเข้ามาสู่วิชาชีพของเราได้อย่างอาชีพเสริมเขาจะมีให้เราเลือกใช่ไหมครับในการผลิตว่าเราจะผลิตตัดเย็บผลิตอาวุธหรือจะเป็นพวกถลุงแร่ซึ่งถลุงแร่เอาจริงๆแล้วจะมีความยากค่อนข้างเยอะเพราะว่าของส่วนมากเนี่ยจะเป็นของ late game ถ้าใครเลือกสายถลุงแร่มาอาจจะมีความลำบากในช่วงแรกถ้าใครอยากเล่นแบบง่ายๆไปเลือกสายตัดเย็บเสื้อผ้าจะดีมากกว่าเพราะสายตัดเย็บเสื้อผ้าเราสามารถ craft พวกชุดที่เราจะใส่ได้เลเวล1ก็หาชุด50ได้แล้วนะครับแล้วก็เป็นพวกปลอกแขนเกาะเนื้ออ่อนอะไรพวกนี้ทำการ craft ได้เลยนะ craft ได้หมดแต่ถ้าเป็นคุมไฟ ก็เอาไว้ craft พวกชุดคลุมหรือเครื่องประดับศีรษะ ซึ่งของมันจะหายากนะครับหรือจะเป็นในส่วนของปีกที่เราจะ drop ได้จาก monster level 100ขึ้นไปบนแผนที่อันตรายนู่นน่ะ late game ส่วนของที่ใช้ในการ craft จะอยู่ที่การแยกจากตรงนี้เลยครับเราสามารถแยกได้หมดไม่ว่าจะเป็นหินพวกนี้หินเนี่ยเราจะได้เป็นผงหิน green stone ส่วนถ้าเป็นหินสีฟ้าเราก็จะได้เป็นผงหิน blue stone ในกรณีที่ไม่ได้ใช้หิน แต่เป็นพวกเครื่องประดับ accessory อย่างต่างหูก็จะได้เป็นเศษหินผนึกเนี่ยพวกเนี้ยต่างหูได้เป็นผนึกนะครับส่วนถ้าเป็นแหวนอันนี้ก็จะได้เป็นหิน obsidian เพิ่มเติมมาด้วยนะครับบางอันนะและถ้าเป็นพวกอุปกรณ์สีม่วงต้องเป็นอุปกรณ์สีม่วงขึ้นไปนะครับสีฟ้าไม่สามารถแยกได้เราก็จะได้เป็นปอแบบนี้พวกชุดสีม่วงจะสามารถหาปอได้หมดปลอกแขนก็เช็คเช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าเป็นอาวุธเราก็จะได้เป็นโลหะบริสุทธิ์ตามช่วงระดับเลเวลของอาวุธนั้นๆไม่ว่าจะเป็นสีส้มหรือสีม่วงก็ตามในกรณีที่เราจะหาลวดโลหะบริสุทธิ์เราต้องทำการแยกเกาะอ่อนเราถึงจะได้รับมานะครับลวดโลหะบริสุทธิ์มีของเหลือๆที่ขายไม่ออกหรือขายไม่ได้ติดล็อกอยู่อย่าลืมเข้ามาที่เมนูการผลิตเลือกในส่วนของการแยกส่วนแล้วก็กดแยกส่วนพวกนี้ไปได้เลยนะครับอย่างน้อยถ้าเป็นอุปกรณ์ที่ไม่ได้ใช้เราก็ทำการต่อยอดแยกเป็นของอื่นๆได้หรือเราจะติ๊กแยกอัตโนมัติก็ได้เหมือนกันนะเลือกในส่วนของการคัดแยกแบบละเอียดเลือกเฉพาะของที่ผูกมัดอุปกรณ์ของอาชีพไหนบ้างคลาสไหนบ้างเกรดอะไรบ้างและส่วนตรงไหนถ้าเราจะเน้นไปทางปลอกแขนอาวุธเสื้อส่วนเกราะเนื้อในเราเก็บไว้ก่อนและเป็นของในช่วงระดับเลเวล 40-50 อะไรพวกนี้ของอะไรล่ะธรรมะหรืออธรรมเช่นเดียวกันนะครับหินเราสามารถแยกได้นะครับหินกายทองหินหยกเย็นหินหยกเย็นก็จะเป็นหินสีเขียวหินกายทองก็จะเป็นหินประเภทโจมตีหินกายทองก็จะเป็นหินสีฟ้าถ้าเราเน้นแค่2หินนี้เราก็ติ๊กไปแล้วก็เลือกช่วงระดับเปอร์เซ็นต์ถ้าโจมตีน้อยกว่า3ใส่ไปนะครับโจมตีด้วยกังฟูน้อยกว่า 8% ป้องกันน้อยกว่า3โจมตีโดนเป้าน้อยกว่า3ความเสียหายพลังชีวิตน้อยกว่า20อะไรพวกนี้เนี่ยส่วนมากเขาก็จะ fix มาให้อยู่แล้วถ้าเราอยากปรับแก้เราก็เลือกไปนะครับถ้าอยากจะเก็บหินเทพๆมากกว่านี้โจมตีน้อยกว่า3ส่วนหินครบสลึงมาเช็คดูได้ส่วนอื่นๆก็จะมีพวกอุปกรณ์สัตว์วิเศษบรรลุเซียนอันนี้ไม่ต้องยุ่งนะครับที่ยุ่งหลักๆเลยก็คือจะเป็นพวกอุปกรณ์กับหิน2อย่างนี้ก็พอแค่ติ๊กเลือกตามระดับให้เหมาะสมในช่วงเลเวลของเราจากนั้นเราทำการแยกอัตโนมัติแบบนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเวลานั้นเนี่ยถ้าของเต็มปุ๊บเขาก็จะทำการแยกให้แล้วก็ขอเตือนอีกอย่างนะครับในกรณีที่เราจะไปทำการผลิตไม่ว่าจะเป็นตีรูปก็แล้วแต่เราก็ควรที่จะต้องเช็คก่อนว่าร้านนั้นน่ะค่าแปรรูปเขาคิดเท่าไหร่บางร้านก็จะคิดเป็นเหรียญยุทธภัณฑ์บางร้านก็จะคิดเป็นหยวนเปาอย่างร้านตัดเย็บอันนี้ของทองนะครับเขาคิดเป็นหยวนเปานะหยวนเปานี่ก็คือก้อนทองทองนะครับคิดถึง500ต่อครั้งส่วนร้านนี้นะครับคิด10หยวนเปาต่อครั้งร้านนี้คิด2หยวนเปาเช็คราคาให้ดีก่อนครับร้านนี้คิด1เหรียญยุทธภพบางทีเราอาจจะไม่ต้องเสียทองในการ craft พวกอุปกรณ์สีส้มในส่วนของของบางอย่างวัตถุดิบที่ใช้ในการ craft อย่างเช่นหนังอันนี้เขาก็จะ drop จาก monster ประเภทสัตว์ป่าเลเวล80ขึ้นไป หรือถ้าเป็นเกราะอ่อน ในกรณีที่เราตีบวกล้มเหลว เสริมพลังบวก 6 เราก็มีโอกาสได้รับเศษปอ เป็นของระดับสูง หรือจะเป็นอันนี้นะครับผนึก sapphire ก็จะได้รับจากการเปิดกล่อง ของเขาจะมีวิธีการหาของเขาอยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับว่าเราจะได้ของนั้นมาหรือเปล่านะครับก็กดไปนะลองเช็คดูว่าเราได้อะไรบ้างนี่อันนี้ก็จะมีพวกต่างหู มีกระบี่นะครับ มีมีดนินจานะครับธรรมะของไม่ได้ใช้บางอย่างเราก็เก็บไว้ ของไม่ได้ใช้บางอย่างเราก็ขายทิ้ง ถ้าของนั้นมีมูลค่านะครับ ฉะนั้นของแต่ละอย่างขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของแต่ละคนในการตั้งราคาในเซิร์ฟเวอร์นั้นๆด้วยนะครับ มีหลายปัจจัยสำหรับใน part นี้ก็มาแนะนำเกี่ยวกับระบบการตั้งแผงและการผลิตและการถลุงแร่เพื่อหาวัตถุดิบในการ craft ยุทธภัณฑ์ระดับสีส้ม หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อย ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ